สวัสดีครับผม พอดีไปเจอคำถามใน Facebook มามีสมาชิกท่านหนึ่งเขาถามว่าเราจะแต่งกิ่งสางกอไผ่ช่วงไหนดี เขามีภาพกอไผ่น่าจะอายุประมาณสักสองปีมาให้ดูด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้แคปหน้าจอมา ก็เลยมีไอเดียที่จะทำคลิปนี้มาตอบคำถามให้กับ เอฟ ซี ที่ปลูกไผ่ที่สนใจเรื่องไผ่กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องตั้งข้อสงสัยว่าจำเป็นหรือไม่ที่ต้องแต่งกิ่งสางกอไผ่และแต่งกิ่งสางกอไผ่เนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไร ผมขอตอบเลยนะครับว่าการแต่งกิ่งสางกอไผ่น่ะจำเป็นจำเป็นมากด้วยนะครับ การแต่งกิ่งสางกอไผ่คือการตัดกิ่งแขนงด้านข้างของไผ่ออก และตัดลำแม่เก่าออก หรือลำไผ่รุ่นแรกๆออกเพื่อลดการคายน้ำในช่วงหมดฝน จนกระทั่งถึงช่วงฤดูแล้งนะครับ อีกทั้งการแต่งกิ่งสางกอไผ่เนี่ยยังช่วยลดการสูญเสียธาตุอาหารที่ไม่จำเป็นคือไม่จำเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลำแม่เดิมที่ตาหน่อถูกใช้ไปหมดแล้ว การตัดลำแม่เก่าออกก็จะทำให้ธาตุอาหารหรือสารอาหารน้ำปุ๋ยที่เราให้ไปเนี่ยมันจะไปบำรุงไผ่รุ่นที่ออกมาหลังๆให้ผลิตหน่อไม้ออกมารอบกอจากตาหน่อที่อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ไผ่ออกหน่อได้ตลอดทั้งปี หากมีการบำรุงอย่างต่อเนื่อง และสวนไผ่ของเราเนี่ยต้องมีการให้น้ำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเหมือนจำลองหน้าฝนให้เลย การแต่งกิ่งสางกอไผ่เนี่ยสามารถทำได้สองกรณีคือ กรณีที่หนึ่ง ไผ่ที่เริ่มปลูกได้หนึ่งปี หรือไผ่ที่ปลูกได้หนึ่งฤดูกาล หมายถึงการปลูกไผ่ในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม พอผ่านหนึ่งฤดูฝน ไผ่ก็จะเริ่มแตกหน่อแตกกอขึ้นมามันจะให้ผลผลิตมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ปลูกของเรา สภาพดินของเรา และก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ไผ่ด้วย หากไผ่มีความอุดมสมบูรณ์ มีการแตกกอเยอะ เราก็แต่งกิ่งสางกอได้ในช่วงที่เริ่มปลูกไปได้สักระยะนะครับ นี่คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองคือการแต่งกิ่งสางกอไผ่ที่ปลูกมานานแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดชัดเจนเป็นข้อๆไปนะครับ เริ่มจากกรณีที่หนึ่ง การแต่งกิ่งสางกอไผ่ที่เริ่มปลูกใหม่เนี่ยการที่เราจะแต่งกิ่งสางกอได้ควรได้ลำที่มีขนาดใกล้เคียง หรือมีขนาดเท่ากันกับลำแม่ ไม่น้อยกว่า สองถึงสาม ลำก่อนนะครับ คือเราปลูกใหม่กี่เดือนก็ช่าง บางที ห้าหก เดือนเนี่ยไผ่ปลูกในพื้นที่ดินดี มีการให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่อง ไผ่ก็จะออกหน่อแตกกอไว ช่วงนี้เราก็แต่งกิ่งสางกอได้ แต่ว่า ต้องให้ได้ลำขนาดเท่ากันกับกอแม่เดิมไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ลำนะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะ กรณีที่ปลูกใหม่ ส่วนกรณีที่สอง ก็คือการแต่งกิ่งสางกอไผ่ที่ปลูกมานานแล้ว หลายคนอาจจะปลูกไผ่มานานแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะแต่งกิ่งสางกอดีหรือไม่ กำลังกังวลอยู่นะครับ หากอยากได้ผลผลิตเพิ่ม ควรแต่งกิ่งสางกอให้โล่ง และตัดลำแม่เก่าที่มีอายุมากกว่า สามถึงสี่ ปีออกเสียนะครับ อาจตัดนำไปเผาถ่านหรือใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ และที่สำคัญให้เหลือลำแม่ที่มีขนาดเท่ากอแม่เดิมไว้ไม่ต่ำกว่า ห้า ลำเป็นอย่างน้อยนะครับ และอย่างมากก็ไม่ควรเกิน แปด ลำ อันนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับ ถึงจะให้ผลผลิตอย่างเต็มที่ การแต่งกิ่งสางกอไผ่ทั้งสองกรณีที่ผมว่ามานี้ เหมาะสำหรับสวนที่ต้องการผลิตหน่อไม้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือนอกฤดูกาล แต่หากต้องการปลูกไผ่ไว้ใช้ลำโดยเฉพาะนะครับ อาจจะเน้นรับประทานหน่อไม้สดบ้าง เป็นบางช่วง โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน จำหน่ายบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็ยึดเอากรณีที่หนึ่งเป็นหลักก็คือ ในช่วงปลูกใหม่หรือปลูกไผ่ไปได้สักระยะ หากได้ลำที่มีขนาดเท่ากอแม่พันธุ์เดิม ประมาณ สองถึงสาม ลำ ก็ให้ตัดลำแม่รุ่นแรกๆออกนะครับ ออกให้หมดเลย ทำกอให้โล่ง แล้วก็แต่งกิ่งแขนง สางกิ่งแขนงให้โล่งแบบนี้นะครับ มันจะช่วยลดการคายน้ำ แล้วก็ลดการสูญเสียธาตุอาหารอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ธาตุอาหารทั้งหมดก็จะถูกนำมาสร้างหน่อไม้รุ่นหลังๆ แล้วก็จะพัฒนาเป็นลำไผ่เหยียดตรง แขนงน้อย พัฒนาเป็นลำไผ่ที่มีความแกร่ง พอเวลาผ่านไปสัก สามสี่ ปี ลำเขาเริ่มแกร่ง มอดไม่ค่อยกิน เราก็สามารถที่จะตัดลำไผ่รุ่นก่อนๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่อง สลับกันไปนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้ปลูกไผ่มาก็นานหลายปี และได้ทดลองมากับสวนตัวเอง การไว้ลำไผ่ที่ให้ผลผลิตหน่อไม้ดีที่สุดเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ลำเป็นอย่างน้อยนะครับ และไว้ลำประมาณ แปด ลำเป็นอย่างมาก ในแต่ละกอนะ สุดท้ายเราจะแต่งกิ่งสางกอไผ่เนี่ยช่วงเวลาไหนฤดูกาลไหนเหมาะสมที่สุด อันนี้ขอตอบเลยช่วงปลายฝนต้นหนาว หรือช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผมทำคลิปนี้แหละ ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงเดือนพฤศจิกายน เพราะช่วงนี้เนี่ยฝนก็จะเริ่มหมด ไผ่ก็จะเริ่มพักตัวไม่ผลิตหน่อไม้ ก็คือหน่อไม้รุ่นหลังๆเนี่ยที่ผ่านมาเขากำลังแทงลำขึ้น ธาตุอาหารก็ถูกดึงไปมาก หน่อไม้ที่เกิดขึ้นมาก็เกิดอาการฝ่อแล้วก็ยุบตัวลง จะยังไม่มีการผลิตหน่อไม้ต่อไปอีก ในกอที่มีลำไผ่ที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ อันนี้คือข้อมูลโดยรวมของไผ่แทบทุกสายพันธุ์นะครับ แต่ที่สวนของผมเนี่ยผมจะปลูกแบบสบายๆนะครับ ก็คือจะยึดตามกรณีที่หนึ่งคือ พอปลูกได้สักระยะเนี่ยหากได้ลำขนาดใหญ่เท่ากับกอแม่เดิม หรือประมาณท่อสองนิ้ว ผมก็จะไว้สัก สองถึงสาม ลำ ก็จัดการตัดลำแม่เก่า คือตัดลำแม่รุ่นแรกๆออกทั้งหมดนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับช่วงฤดูเพราะว่าผมปลูกไผ่ตลอดอยากปลูกตอนไหนก็ปลูกนะครับปลูกไผ่ตลอดทั้งปีเลย จุดไหนที่มันไม่เหมาะสมก็รื้อบ้าง จุดไหนที่ต้องเอามาเติมก็ต้องปลูกเสริมบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจึงยึดเอากรณีที่หนึ่งก็คือพอได้ลำขนาดเท่ากอแม่เดิมก็จะเหลือไว้ประมาณสามลำ ผมก็จะตัด ลำเก่าๆรุ่นแรกๆออกทั้งหมดเลย เพราะว่าต้องการความร่มรื่นสวยงามและต้องการลำไผ่ไว้ใช้งานด้วยก็แบ่งโซนไว้เน้นทำนอกฤดูนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นการทดลองด้วยเป็นข้อมูลประกอบคลิปวิดีโอด้วยเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันสอดคล้องกับการปฏิบัติจริงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่จริง นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมก็ลองพิจารณาแล้วก็ทำดูนะครับคลิปนี้ก็ถือว่านำมาบอกเล่าสู่กันฟังขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ